แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ต่างมีความปลื้มปิติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีเมตตา ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน มีความรักความสามัคคี และพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นและยั่งยืน อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีพระราโชบายให้เริ่มทำจากเล็กไปใหญ่ ปัจจุบันมีทั้งส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ จิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามือสามัคคี และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดี เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
เราทำดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจเฮ้โอเคครับ